มีหลายๆคนนะคะที่กำลังคิดอยากจะมีรายได้ผ่านทางออนไลน์นะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงดี ในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นวันสตรีสากลนะ จอยนะคะ ก็อยากจะมาแบ่งปันความรู้ในเรื่องของการเริ่มต้นในการทำออนไลน์นะคะ ซึ่งสิ่งแรกเลยที่จอยอยากจะบอกก็คือ วันนี้วันสตรีสากลใช่ไหม ก่อนที่เราอะค่ะจะไปเรียกร้องสิทธิสตรีกับใครกับคนอื่นนะคะ ให้เราอะค่ะอนุญาตและก็ยอมให้ตัวเองมีสิทธิ์ ที่จะมีคุณค่าที่จะหาคุณค่าให้กับตัวเอง สร้างคุณค่าให้กับตัวเองก่อนค่ะ เราไม่ต้องไปเรียกร้องสิทธิจากใครทั้งสิ้นนะคะ แต่เราเองเนี่ยค่ะที่จะต้องเป็นคนที่สร้างคุณค่าให้กับตัวเราเองค่ะ อย่างบางคนเนี่ยบอกว่าฉันน่ะก็เป็นแค่แม่บ้านใช่ไหม ต้องอยู่บ้าน ต้องเลี้ยงลูก ต้องทำงานบ้าน ต้องอะไรมากมายเลย แค่ คือจริงๆนะ คนเป็นแม่บ้านเนี่ยจะรู้เลย มันไม่ใช่ว่าจะว่างนะ เผลอๆมันจะยุ่งยิ่งกว่าคนไปทำงานบริษัทอีกอะ เพราะว่า อย่างเมื่อก่อนเนี่ย ตอนลูกจอยยังเล็กอะค่ะ ก็คือจอยก็ออกจากงานเพื่อมาเลี้ยงลูก อยู่กับลูก แต่อันนั้นนะคะมันก็คือตอนนี้ลูกจอยคนโต10ขวบแล้ว แต่ทีนี้ในช่วงนั้นน่ะจอยก็ยังสามารถที่จะมีรายได้ได้นะคะ ด้วยการทำออนไลน์ ขายของออนไลน์ค่ะ จอยขายของออนไลน์มาเป็นตั้งแต่10ปีที่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากที่จะมีรายได้ออนไลน์นะ ก็ติดตามเพจจอยไว้เลยค่ะ จอยก็จะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์ วิธีการสร้างรายได้ วิธีการที่จะทำยังไงให้เรามีรายได้ โดยที่เราเนี่ยอยู่บ้านได้ เลี้ยงลูกได้ ยังทำชีวิต ปกติเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องแบ่งเวลามากขึ้น เพราะเราอาจจะต้องมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มขึ้นมานะคะ นั่นก็คือการทำงานออนไลน์ ซึ่งใครนะคะที่กำลังคิดที่จะเริ่มต้นนะคะ จะบอกเลยว่ามันดีมากๆ แค่คุณคิดที่จะเริ่มต้นนะคะ นั่นก็เหมือนกับเราอะได้เริ่มที่จะก้าวละ ได้เริ่มที่จะก้าวเดินไปละ เพราะคุณรู้ไหมคะ การที่เราเนี่ยอยู่บ้านเลี้ยงลูกอย่างเดียวเนี่ย มันเหมือนกับเราอะ เอาความสามารถของเรา เอาคุณค่าในตัวเราอะไปโยนทิ้ง ไปเก็บใส่ตู้เอาไว้ โดยที่ไม่ได้เอามันออกมาใช้ แล้วเราอะจะรู้สึกยังไง จอยเคยรู้สึกนะคะ แบบถ้าเราแบบต้องอยู่บ้านโดยที่เราไม่มีรายได้ โดยที่เราต้องขอเงินคนอื่นอย่างเดียวเนี่ย มันจะรู้สึกเหมือนตัวเองไม่มีคุณค่า แล้วเราก็เหมือนกับกลายเป็นคนที่ไม่มีอำนาจต่อรองใดๆเลย ถึงแม้ว่าเราจะต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นทำนั่นให้เขาต้องเยอะแยะ แต่การที่เราไม่มีรายได้ไม่มีเงิน นั่นน่ะค่ะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราด้อยกว่าเขากลายเป็นช้างเท้าหลังใช่ไหม แต่ เราเป็นผู้หญิงสมัยนี้ค่ะ เราไม่ได้อยากเป็นช้างเท้าหลังค่ะ ทุกคนต้องเท่าเทียมกันค่ะ เพราะฉะนั้น การที่เราเนี่ย จะบอกว่าเราเท่าเทียมกับเขา นั่นหมายความว่าเราก็ต้องสร้างคุณค่าตัวเรานะคะ ให้มันเท่าเทียมกับ ทุกๆคนกับคนอื่นด้วยค่ะ ทีนี้เริ่มต้นนะคะ ถ้าใครนะคะ เริ่มอยากจะทำออนไลน์ อยากจะขายของออนไลน์เนี่ย จะก็อยากให้ สิ่งแรกเลยที่คุณต้องมีก็คือมีเพจค่ะ คุณต้องไปเปิดเพจก่อนเลย แต่ก่อนเปิดเพจเนี่ย คุณก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่า คุณจะขายอะไร ซึ่งสิ่งที่คุณจะขายบนออนไลน์อะค่ะ มันก็มีทั้งของที่เป็นของสิ่งของอะค่ะ จับต้องได้ กับของที่จับต้องไม่ได้ อย่างเช่น ขายอีบุ๊ก ขายความรู้ ขายเป็นรูปภาพหรืออะไรแบบนี้นะคะ คือเราอะก็ต้องมาดูตัวเราเองก่อนว่าเรามีอะไรที่เราจะขายได้ ถ้าคุณเนี่ยมี product อยู่แล้ว มีของที่อยากขายอยู่แล้ว โอเค นั่นโอเคเลย คุณก็เอาของนั้นน่ะมาขายได้เลย โดยที่เริ่มต้นคุณจะต้องเปิดเพจก่อนนะคะ ไม่ว่าสินค้าที่คุณจะขายอะเป็นแบบสินค้าจับต้องได้หรือจับต้องไม่ได้ คุณจะต้องมีเพจค่ะ เพราะเพจอะแตกต่างกับ Facebook ส่วนตัว ตรงที่ว่าอย่าง Facebook ส่วนตัวนะคะ เราก็จะสามารถรับเพื่อนได้จำกัดใช่ไหมคะ อยู่ที่รู้สึกจะ 4,000 คนเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นเพจอะ คือมันเป็นลักษณะของธุรกิจแล้ว เหมือนเรามีร้านค้าของเราแล้ว เราสามารถที่จะมีคนที่จะมากดไลค์เพจเราได้ไม่จำกัด คุณจะมีเป็นล้านเป็น 10 ล้านก็ได้ค่ะ แล้วก็มันก็จะมีแบบ ฟังก์ชันอะไรต่างๆ ให้เราได้ใช้งานกับมันเยอะแยะมากมาย สามารถที่จะ โฆษณาได้ด้วยนะคะ ซึ่ง Facebook ส่วนตัวเนี่ยมันทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดที่จะอยากทำออนไลน์อะค่ะ ให้เปิดเพจขึ้นมาก่อนเลย แล้วก็ หลังจากที่เรามีเพจที่เป็นของเราแล้วเนี่ย เราก็เริ่มที่จะมาให้คุณค่ากับผู้คนค่ะ ไม่ว่าเราจะขายอะไรก็ตามอะค่ะ สิ่งแรกที่เราจะต้องทำก็คือการให้ค่ะ ไม่ใช่ขาย ในโลกยุคปัจจุบันนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะมาโพสต์ขาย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 อย่างเดียวเราจะขายได้ แต่สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องให้คุณค่าออกไปก่อน นั่นหมายถึงให้ความรู้ ไม่ว่าเราจะขายอะไรอะ สมมติเราถึงแม้ว่าเราจะขายของที่จับต้องได้ อย่างเช่น เราอาจจะ ชอบเย็บกระเป๋าอยากขายกระเป๋าที่เป็นกระเป๋าทำมืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ออกมาให้คุณค่าเลยค่ะกระเป๋านี่นะมันเย็บยังไง ออกมาไลฟ์สดเลยก็ได้ค่ะว่าวิธีการเย็บกระเป๋านะทำยังไง แล้วเราอะมีขั้นตอนยังไงเลือกวัสดุยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเนื้อผ้าต่างๆที่นำมาทำกระเป๋าหรือว่าวัสดุต่างๆอะไรแบบเนี้ยคือการที่เราออกมาให้คุณค่าเราไม่ต้องไปกลัวนะคะว่าคนเขาจะมาทำเลียนแบบเราอะมันน้อยมากๆเลยค่ะเพราะคนส่วนใหญ่อาจจะขี้เกียจเนาะคือแบบถึงแม้เราจะรู้ว่าทำยังไงแต่เราก็ไม่ได้อยากทำใช่ไหมแต่ว่าการที่เราอะเขาได้เห็นว่าเราทำยังไงเป็นขั้นตอนยังไงนั่นแหละค่ะมันทำให้เขาอะรู้สึกว่าเราอะ เป็นผู้เชี่ยวชาญเป็น professional เป็น expert แล้วเขาก็อยากที่จะซื้อของกับเราเพราะเขาเห็นขั้นตอนเห็นวิธีการทำแล้วมันก็ทำให้ของของเราเนี่ยมันแตกต่างจากคนอื่นด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากที่ถ้าคุณมีเพจแล้วเนี่ยต่อไปคุณก็อาจจะไปเปิดเป็นเว็บไซต์ก็ได้มีเว็บไซต์หรือว่าจะไปขายผ่าน Shopee ขายผ่าน Lazada อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าถ้าเป็นของอีกแบบหนึ่งที่ขายกันนะคะที่เป็นแบบพวกของที่มันจับต้องไม่ได้อย่างเช่นขายความรู้อย่างที่จอยเปิดคอร์สสอนทำคลิปวิดีโอนะคะ ก็อันนี้ก็คือของที่จับต้องไม่ได้คือเราเอาสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราชอบสิ่งที่เรารัก ออกมาให้คุณค่าออกมา เหมือนกับว่าออกมาแบบสอนไปให้คุณค่าให้ความรู้ต่างๆให้คนเขาเนี่ยรู้จักเรารู้ว่าเราเนี่ยมีความรู้จริงๆรู้ว่าเราเนี่ย โอเคเราอะเหมือนกับ ได้เห็นหน้าเราอะได้รู้จักกันน่ะเพราะว่าคนนะคะจะต้องสื่อสารกับคน คนจะต้องแบบเหมือน เห็นหน้ากันน่ะแบบเป็นคนรู้จักกันน่ะ มันก็จะทำให้รู้สึกเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจกันมากขึ้นนะคะ ดังนั้นนะคะเจ๊ก็ขอสรุปเลยเนาะว่าสิ่งที่คุณจะต้องทำคือหาก่อนว่าคุณเนี่ยอยากจะขายอะไร อะไรคือสิ่งที่คุณชอบอะไรคือสิ่งที่คุณรัก แล้วสิ่งนั้นน่ะ จะต้องสร้างรายได้ได้แล้วมันก็จะต้องให้คุณค่า ให้ประโยชน์กับผู้คนได้ด้วยค่ะ แล้วก็หลังจากที่คุณค้นหามันเจอแล้วอะคุณก็เริ่มเปิดเพจเลยค่ะ เปิดเพจสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้คุณค่าค่ะอย่าเพิ่งไปเน้นขายใดๆนะคะเพราะว่า ในการที่เราเพิ่งเริ่มต้นเนี่ยถ้าเรามาขายเลยอะคนทั่วไปอะค่ะเขาไม่ได้อยากโดนไม่ชอบโดนขายค่ะถึงแม้ว่าคนจะชอบซื้อของเนาะแต่ถ้าแบบรู้ว่าเฮ้ยคนนี้มันจะมาขายเว้ยเขาจะเริ่มแบบรู้สึกแบบเฮ้ยไม่เอาเว้ยแบบมันจะต้องแบบอย่างเงี้ยไปก่อนละไม่เอาไม่เอาไม่อยากคุยด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเวลาคนจะมาขายของกับเราอะค่ะ เพราะฉะนั้นน่ะเราจะต้องออกมาให้เขาเห็นหน้าเราให้เขารู้จักเราออกมาให้ความรู้กับเขาเพราะคนเราอะค่ะพอเขาได้รับอะไรเข้าไปมากๆคือเหมือนกับว่าคนเนี้ยให้อะไรกับเขามากจังเลยเยอะจังเลยเขาจะรู้สึกว่าเขาอะเป็นหนี้บุญคุณแล้วเขาก็อยากตอบแทนแล้วเขามันก็จะเป็นความรู้สึกลึกๆอะเนาะแล้วก็ พอเราอะมี product ที่เราจะขายหรืออะไรเงี้ยเขาก็อยากที่จะอุดหนุนเราแล้วเขาก็จะเห็นเราอะเป็นเพื่อนเป็นคนที่แบบ เห็นหน้ากันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้การขายของของเราอะค่ะมันอะง่ายขึ้นแล้วก็เป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการขายของนะคะในยุคปัจจุบันค่ะ โอเคค่ะวันนี้นะคะจะก็มาที่ร้านอาหารร้านกาแฟนะคะเสียงก็จะดังนิดนึงเพราะเหมือนกับจะมีการก่อสร้างอะไรกันอยู่นิดนึงอะค่ะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะวันสตรีสากลค่ะจอยอยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะขอให้ทุกคนนะคะ ออกมาสร้างคุณค่าให้ตัวเองค่ะ ออกมาทำให้ตัวเองเป็นคนที่มีคุณค่าค่ะอย่าไปคิดว่าตัวเองนะคะไร้ค่าฉันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่บ้านทำกับข้าวกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน มันไม่ใช่ค่ะทุกคนมีคุณค่าในตัวของคุณเองนะคะไม่ว่าคุณจะเก่งด้านไหน สิ่งนั้นนะคะมันสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้แน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะกับ Joy Beauty in Mind สอนแม่บ้านสร้างรายได้ออนไลน์ อยากให้ผู้หญิงทุกคนนะคะออกมาสร้างคุณค่าแล้วก็ยืนหยัดได้ด้วยตัวเองค่ะ บ๊ายบายค่ะ